น้ำเขียว
ตำบลน้ำเขียวท่านนายกสัญชัย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สมล้วนพร้อมกับภรรยาสุดสวยงดงามแล้วก็ท่านรองเพ็ญศรีโสประดับอันผู้แบกบังไฟเนี่ยมาคือเข่าทาแท้ ทั้งบังไฟทั้งพินพร้อมกับส่วนฝ่ายท่านปลัดอบตเบิดด้วยนะคะ ท่านเลขาท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดเจ้าหน้าที่ด้วยปรบมือค่ะ
ปรบมือ
สาวน้อยร้อยล้านอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ อ่ะมาเป็นตาน้อย
เชิญเลยครับ
น้อยๆไปตาอุ้มหนีแท้
ตำลีลา จากองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดขอเสียงกรี๊ดดังๆครับ
สวัสดีค่ะ ตำบลเบิดถิ่นกำเนิดบั้งไฟโบราณ แตงโมหวานบ้านโคกพอกดอกเห็ดงามลำห้วยทับทันสารพันพริกหอมหนองกระทุ่ม สุดยอดกลุ่มขนมจีนหนองผือร่ำลือมัดหมี่ของดีหมกเต่าวัดป่าเก่าดงนามคำเลิศล้ำวัฒนธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอรัตนบุรีทุกท่านองค์การ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี พิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกงอ มามาสับสับชะชะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมไม่อายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บ
สุดยอดค่ะ สาวน้อยร้อยล้านเธอน่ารักมาก
นี่คือองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดครับขอเสียงอีกหนึ่งครั้งคร
ค่ะขอบคุณท่านนายักนรากร
บ